สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านตอเจริญการยางค่ะ จำหน่ายล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ พี่ๆสนใจเป็นยางรุ่นไหนนะคะ แม็กพร้อมยางเอ่อยางเบอร์อะไรนะคะ แม็กพร้อมยางรุ่นไหนสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานี ถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากร สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตสินค้าว่ามีตัวไหนที่หมดบ้างเนาะนะคะ ปกติจะมาอัปเดตว่ามีสินค้ารุ่นไหนเข้าใหม่บ้าง วันนี้มาอัปเดตว่า อันไหนมันหมดบ้าง เดี๋ยวเผื่อลูกค้าจะมาต่างจังหวัดจะได้แบบว่า เหยียบเบรกก่อนนะคะพักก่อนเนาะ เพราะว่ามันหมดลูกค้าหาของไม่ได้เลยนะคะ ที่หมดแล้วหนึ่งก็จะเป็น อี สูตัวเตี้ยนะพี่นะ สเปคแคปตัวเตี้ยขอบสิบหกค่ะหมดแน่นอน ไม่รู้ว่าวันนี้ตอนบ่ายจะมีของเข้าหรือเปล่า แล้วก็ อ่า จี อาร์ อ่า จี อาร์ ค่ะ จี อาร์ Sport จี อาร์ Sport บวกกับยางสองสองห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด หน้าลูกค้านะคะ สินค้าหมดตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้บ่ายสองก็บ่ายแล้วเนาะพี่เนาะ <laughs> น้องครับ ตอนนี้บ่ายบ่ายสองแล้วครับ อ่า บ่ายสองแล้วเนาะ จะมีของเข้าหรือเปล่าเนี่ยประเด็นน่ะพี่นะคะ ถ้าเกิดตอนเย็นมีของเข้าจะรีบอัปเดตเนาะ กลัวลูกค้ามานะไม่ใช่อะไรหรอกพี่นะกลัวลูกค้ามาแบบว่าบางคนมาจากต่างจังหวัดเนาะไม่ได้เช็คสินค้ามาเพราะว่าเมื่อวานนี้ยังมีอยู่เลยนะคะ วันนี้มาไม่มีแล้วลูกค้ามาไกลนะคะอ่ะตอนนี้กำลังเปลี่ยนอ่าเป็นยางนะคะยางสอง สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหกเนาะ นี่ Fortuner ยางขอบสิบหกเลือกเปลี่ยนเฉพาะยางได้ลูกค้านะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นแม็กพร้อมยางก็ได้นะคะอ่ะหันมาสักนิดหน่อยนึง สินค้ามาใหม่วันนี้ก็จะเป็น Ford นะตัวสปอร์ตขอบยี่สิบลูกค้านะคะ Ford ขอบสิบเจ็ด เนาะที่มาวันนี้ Ford รุ่นนี้ขายดีนะพี่นะคะสองห้าห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ใครที่หายางขอบสิบเจ็ดราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช้ดีค่ะใช้ทนนะลูกค้าราคาย่อมเยานะคะประสิทธิภาพในการใช้งานคือดีเยี่ยมสองห้าห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด Bridgestone Dunlop เอช ที หกแปดห้าลูกค้าใส่ แทนสองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ได้เลยนะหากลูกค้าไม่ล็อกสเปคลองดูลูกค้า Bridgestone ค่ะสี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยยางสี่เส้นนะลูกค้านะนะคะที่มานะคือมันจะติดมากับล้อฟอร์ดขอบสิบเจ็ดแบบนี้ ฮ่าปียี่สิบสี่ไปน้องปียี่สิบสี่ค่ะนะคะใหม่มากนะ ล้อพวกนี้จะถอดก่อนใช้งานจริงนะคะก็คือมีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้น มีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้นเส้นสีตุ่มเนี่ยยางการันตียังอยู่ครบค่ะนะคะแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นยางขอบสิบสี่ยางกระบะขอบสิบสี่ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ก็มีนะคะอ่าสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า Bridgestone Duravit ใส่รถตู้หรือจะเป็นกระบะนะกระบะยางขอบสิบห้ายางสี่เส้น เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะยางปีสองพันยี่สิบสี่นะเฉพาะยางสี่เส้นแล้วหนึ่งเก้าห้า อาร์ สิบสี่ หนึ่งเก้าห้า อาร์ สิบสี่ นะคะ Bridgestone เหมือนกันลูกค้า Duravit เหมือนกันนะคะนี่คือลายยาง สี่เส้นอยู่ที่ แปดพัน บาทปีสองพันยี่สิบสี่เช่นกันนะคะเป็น Duravit รุ่น อาร์ หกสองสี่ นะลูกค้าดูดอกยางซะก่อนทนนะคะร่องยางลึกมากนะคะ อ่า ทีเดียวยาวเลยเนาะลูกค้าเพราะว่าก่อนที่จะมียางป้ายแดงขอบสิบสี่มาเนี่ยลูกค้าถามหายางเปอร์เซ็นต์ขอบสิบสี่เยอะมากมันซึ่งหายากซึ่งมันหายากเนาะพี่เนาะนะคะแล้วแบบว่า รถที่บ้าน คุณพ่อใช้อยู่ขอบสิบสี่นะคะบอกให้แกเปลี่ยนใส่แม็กแม็กพร้อมยางขอบสิบห้ารุ่นใหม่ไม่เอานะคะอยากจะได้ขอบสิบสี่เหมือนเดิมได้เลยลูกค้าตอนนี้มียางป้ายแดงนะคะราคาดีย่อมเยานะคะถ้าเทียบกับคุณภาพเนาะยี่ห้อด้วยอะไรด้วยนี่คือคุ้มมากนะลูกค้าสี่เส้น แปดพัน บาทค่ะ Bridgestone ยางเบอร์นี้ติดมากับล้อ Hilux Champ นะคะ Hilux Champ นะอ่า เอกค่ะไม่ไม่ อันนี้จะเป็น สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะคะอ่าถ้าเป็นยางปลายปีสองพันยี่สิบสามสี่เส้นจะอยู่ที่ เก้าพัน บาทลูกค้าเลือกได้เลยนะปียี่สิบสี่อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ลูกค้าบอกอุ้ยปียี่สิบสามก็ปลายปีนะคะปียี่สิบสี่ต้นปีพอดีเลยสัปดาห์ไม่ต่างกันมากเฉลี่ยแล้วห่างกัน สองถึงสาม สัปดาห์นะเอาประหยัดก่อนได้ลูกค้านะคะหรือจะเอาแบบว่ายี่สิบสี่เลยได้เลยลูกค้าเลือกได้เลยนะคะอ่ายี่สิบสี่ เก้าพันห้าร้อย นะคะปลายยี่สิบสามก็คือเอ่อ เก้าพัน นะคะปลายปีสัปดาห์ห้าสิบปีสองพันยี่สิบสาม สองหนึ่งห้านี่คือยางที่น้องแจ้งคือราคายางสี่เส้นนะพี่นะนะคะกระทะไม่รวมหรือจะเอาเป็นกระทะพร้อมยางดีไหมกระทะกระทะพร้อมยางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะถ้าเป็นยี่สิบสี่เลยเนาะอ่า กระทะพร้อมยางรุ่นนี้ใส่นิสสันนะบิ๊กเอ็มนิสสันฟรอนเทียได้เลยนะอ่าทำไมอ่าอ่าอ่าเยอะจังอ่ะลูกค้าวันนี้ เป็นไรอ่ะ <laughs> แล้วก็อะไรนะมาด้า มาเอาอ่าอีกแล้วมาด้าไฟเตอร์ ใส่ได้ อีซู ที เอฟ อาร์ นะคะใส่ได้เลย ร้านเปิดไหมครับวันนี้เปิดเนี่ยลูกค้าเนี่ยเปิดอยู่นะคะเปิดอยู่เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงค่ะพี่หยุดทุกวันพุธ หยุดทุกวันพุธนะจ๊ะลูกค้า สนใจเป็นรุ่นไหนพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะหรือยางเบอร์อะไรเดี๋ยวน้องพาไปชม ดูมวยจบหรือยังก่อนเมื่อเช้าตกใจมากนะคะเมื่อเช้าตกใจมากสิบเอ็ดโมง ยังไม่ได้เปิดบินเลยนะพี่อ่าประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะยังไม่เปิดบินไงเฮ้ยวันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะมันแปลกมากนะคะมันผิดวิสัยมาก ลูกค้าดูมวยค่ะนะคะ รถถังต่อยต่อยจบหรือยัง ตะวันฉายชนะหรือยัง จบแล้วเนาะโอเคนะคะอ่าพอมวยอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยก็คือลูกค้าทยอยมาเนาะเป็นอันว่าลูกค้าดูมวยอยู่ รถตู้ก็จะเป็นยางขอบสิบห้านะพี่นะอย่างที่น้องแจ้งเลยสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ยางปียี่สิบสี่ สี่เส้นอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทปียี่สิบสามนะคะ เก้าพัน เนาะอ่ะคันนี้คันนี้เป็นยางขอบสิบหก สอง หก ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ Dunlop ลูกค้า Dunlop Grandtec เอ ที ห้า เป็นยางใหม่นะพี่นะสี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทลูกค้าบอกว่าถ้าเป็นยางเก่าสามารถ turn เป็นส่วนลดได้ไหมได้นะพี่ถ้าเกิดว่ายางของลูกค้านะคะไม่บวมไม่กินข้างนะคะปีไม่ลึกมาก ปีไม่ลึกมากสภาพยางยังดีอยู่ก็ประเมินหน้างานเนาะนะคะเผื่อคู่หน้าเสียคู่หลังยังได้ก็จะเป็นส่วนลดไปนิดๆหน่อยๆค่าน้ำค่าอะไรก็ว่ากันไปนะพี่นะทีนี้มันต้องเห็นของหน้าร้านจริงๆถ้าเกิดว่ายางเสียแล้วนะคะก็ turn ไม่ได้ลูกค้าสามารถเอากลับบ้านได้เลยนะพี่ หาส่วนใหญ่ก็จะถามว่ายางเก่านะคะยางเก่าที่มาเปลี่ยนเนี่ย turn ได้ไหมนะคะเป็นคำถามที่พบได้บ่อยมากอ่า แล้วน้องก็ถามว่ายางเก่ามันบวมไหมพี่ยางปีให้กินกี่ปีแล้วก็ถามเบื้องต้นเนาะพี่เขาก็บอกว่าอ่าไม่ไม่ใช่คันนี้นะพี่เอายกตัวอย่างยกตัวอย่าง ลูกค้าบอกว่ายางยังใช้ได้อยู่ครับนะคะยังใช้ได้อยู่ยางยังดีอยู่เลยใหม่ๆเลยนะคะดอกยังตรงเปีย อ่าน้องก็ถามว่าเอาแล้วพี่จะเปลี่ยนทำไมคะลูกค้า <laughs> หยอกลูกค้านะคะลูกค้าก็เอออืมอืมผมเออเออเออแบบนี้ <laughs> หยอกลูกค้าเล่นนะคะเออ ลูกค้าบอกว่าถ้าถ้าพี่หยอกกลับรับให้ได้นะครับนี่นะคะค่ะลูกค้า <laughs> แซวเล่นเนาะ ได้ไหมพี่ แซวเล่นได้ไหม ไปดูสิ อ่า นี่เลยจ้ะ มันหมดลูกค้าอีซูตัวเตี้ยขอบสิบหกนะคะ แล้วก็รีโวตัวเตี้ยขอบสิบหกเนาะรุ่น standard นะแม็กห้ารูสิบสี่ จี อาร์ หมด จี อาร์ ที่เป็นบวกกับยางสอง สองห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ดหมดนะคะเนี่ย หมดหมด อีซูก็จะมีตัว X Series รุ่นนี้ลูกค้าชอบไหมเนาะถ้าเกิดว่ายังไม่รีบใช้พี่รอก่อนนะรอน้องก่อนนิดนึงถ้าเกิดว่ามีของเข้าจะรีบอัปเดตให้ทันทีนะคะมี X Series เหลือสองชุดพอดิบพอดีเลยยางก็แกะขายให้ไม่ได้เพราะว่าของมันไม่ไม่มีนะมันไม่มีพอที่จะแกะแยกขายได้ เนาะพี่ ชุดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทรวมเทิร์นแม็กเดิมนะคะมีโลโก้เปลี่ยนให้สำหรับใส่อีสุตัวเตี้ยโลโก้ก็เป็นฝาแต่งฝาเลเนาะพี่เนาะ นะคะ มีสองชุดลูกค้ายางปียี่สิบสี่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทของลูกค้าเป็นแม็กอยู่แล้วหรือเปล่านะคะถ้าเป็นแม็กอยู่แล้วคือจบราคานี้เลย หนึ่งหมื่นหกพัน บาทรวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยนะคะแต่ว่าพวกนี้คือถ่วงมาแล้วเรียบร้อยจะศูนย์ mark จะอยู่ตรงทุกจุดเลยพี่ mark อยู่ตรงทุกจุดถ้าในกรณีเปลี่ยนยางสี่เส้นก็คือถ่วงให้ใหม่ทั้งสี่ล้อนะคะตัวนี้จะเป็นถ่วงมาแล้วมาตรฐานศูนย์เลย มีสองชุดเท่านี้รีโวขอบสิบหกของหมดนะพี่หมดหลายรุ่นเหลือเกิน ขายดีหรือเปล่าของเลยหมดไม่ลูกค้ามันไม่มีของค่ะ นะคะตอนนี้ออกรถยากนะลูกค้าออกรถยากมากเพราะว่าไฟแนนซ์เขาไม่ค่อยปล่อยอันนี้เสียมันเยอะพี่ใครออกรถนี่คือแบบว่าโอ้ต้องมีคนค้ำคนอะไรเนาะนะคะ จริงๆลูกค้า สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดมีค่ะมีค่ะพี่ สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดมียางใหม่อย่างนี้เลยนะคะเป็น Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ปีสองพันยี่สิบสี่ค่ะนะคะสี่เส้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทลูกค้ายางป้ายแดงน้องก็มีนะยางป้ายแดงสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแกะจากล้ออีสูให้พี่ชอบในรุ่นไหน แซด พี X Series หนูแกะได้ทุกชุดเลยนะคะตอนนี้แต่เป็นยางปลายปีสองพันยี่สิบสามราคาสี่เส้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้จะเป็นยางใหม่ค่ะยางใหม่ Bridgestone นะ ดัชนีความเร็วรับน้ำหนัก หนึ่งถึงศูนย์ เอช นะคะตัวนี้ สี่เส้น สองหมื่นสองพัน บาทรวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่คือสิบแปด สิบเจ็ดมีไหมมีลูกค้าสองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดใช่ไหมสองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดคือตัวนี้เลยค่ะ Bridgestone เหมือนกันหกแปดสี่เหมือนกันพี่สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทขายในราคาโปรโมชั่นนะคะเป็นราคารวมเทิร์นยางเก่านี่อันนี้คือรวมเทิร์นยางเก่าแล้วนะคือ เป็นแบบ กิมมิกเนาะลูกค้าเป็นแบบพอเป็นพิธีเพราะว่า เอามาขายถูกแล้วนะคะก็เลยแบบว่าเอ๊ะจะทำยังไงไม่ให้น่าเกลียดเอาเป็นราคารวมเทิร์นยางเก่าแล้วกันเนาะ นะคะสี่เส้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทลูกค้าได้ใหม่ๆแบบนี้ไปใช้เลย ปีสองพันยี่สิบสี่ค่ะ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่นะพี่สำหรับกระบะ เอส ยู วี ขอบสิบเจ็ดทุกรุ่นทุกค่ายเลยนะคะ เอ ที ก็มีลูกค้า เอ ที น้องก็มี เอ ที ก็อยู่ราคาอุ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าเมื่อเช้าเฮียให้จัดโปรอยู่เป็น เอ ที ดอก เอ ที จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทรวมเทิร์นยางเก่าค่ะปกติมัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนาะลูกค้า ยางเก่านี้สภาพไหนก็ได้ใช่ไหมครับใช่พี่ใช่เลยค่ะนะคะจะแตกจะอะไรมาก็เอามาเลยได้เลยเนาะ ใหม่มากเลยพี่ แต่ลูกค้าเห็นสัปดาห์ไปแล้วเราเมื่อกี้ เป็นไงลูกค้าสองศูนย์สองสี่นะจ๊ะ ไอยางล็อกโคยังมีไหมน้องมีค่ะนะคะล็อกโคจะมีมัดจำไปแล้วหนึ่งชุด ล็อกโคก็ราคาดีเหมือนกันพี่ สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด Grantech เอ ที สองห้า Dunlop ตัวหนังสือขาวนะคะสเปคเดียวกับที่ติดมาล็อกโคเลยสี่เส้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้ายางปียี่สิบสี่นี่คือยางใหม่นะตอนนี้เราอยู่ในหมวดยางใหม่ ดูลูกค้าสับสนว่าไอ้ยางใหม่หรือยางถอดอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ยางป้ายแดงถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะประหยัดนะคะ safe safe soft ๆหน่อยเนาะเอา Goodyear ไหมพี่ Goodyear ที่ติดมากับฟอร์ดลูกค้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่จะเป็นเบอร์สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบแปดนะ เอ่อสองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบแปดใช่ค่ะถูกแล้วสี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ติดมากับล้อฟอร์ดนะคะตัวสปอร์ตขอบสิบแปดตัวนี้ Goodyear Goodyear ค่ะมีหลายชุดลูกค้ามาเลือกได้เลยนะคะยางสี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ่า ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะปทุมธานีถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรมาได้ทั้งสองทางเลยเข้าจังทางปากทางเวิร์กพอยต์นะพี่นะตรงมาแปดกิโลครึ่งถึงร้านทันทีหรือจะมาทางธรรมศาสตร์เส้นเชียงรากก็ได้นะคะ สอบถามค่ะได้เลยพี่นะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยลูกค้านะถ้าอ่านใครไม่ครบต้องขออภัยนะคะลูกค้า จำหน่ายล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ถ้าเป็นแม็กแต่งน้องไม่มีนะลูกค้า มีเปลี่ยนโช้คไหมที่ร้านไม่มีลูกค้า ที่ร้านไม่ได้ซ่อมค่ะไม่ได้ซ่อมช่วงล่างไม่มีโช้คนะคะไม่ไม่มีเปลี่ยนลูกหมากไม่ได้เปลี่ยนผ้าเบรก เพราะว่าลูกค้าอยากจะมาทำให้จบทีเดียวใช่ไหมไม่มีค่ะนะคะไม่ได้ซ่อม ลูกค้าเอาอะไรเนาะ เปลี่ยนยางซิตี้ อาร์ เอส ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ขอบเท่าไหร่คะสิบห้าหรือสิบหกลูกค้าขอบสิบห้าหรือขอบสิบหก นะถ้าเป็นซิตี้ขอบสิบห้ายางใหม่ก็หมดหรอพี่ ยางใหม่ก็หมดเนาะซิตี้แฮชแบ็กไม่มีสิบเจ็ดน่ะไปไหนหมดอ่ะล้อ ล้อและยางป้ายแดงไปไหนหมดทำไมมันหายากจัง โอ้ ซิตี้มีแต่ตัวเนี้ยลูกค้า เป็น อาร์ เอส รุ่นใหม่เนาะเป็น เอช อี วี รุ่นใหม่ค่ะ จัดโปร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทลูกค้ายังไม่รวม turn นะคะยางจะเป็นเบอร์หนึ่งแปดห้าหกสิบ อาร์ สิบหก รู้สึกว่าจะใส่ได้แดนซิตี้ถ้าเป็นแจ๊สไม่แน่ใจว่าใส่ได้ไหมเพราะยางมันเป็นซีรีส์หกสิบแล้วนะลูกค้าตัวนี้นะคะ นี่ สิบห้าก็มีสิบห้าเป็นรุ่นนี้สิบห้าก็ราคา soft ๆแต่แจ้งนิดนึงเนาะว่าสิบห้านะคะยางคู่ตัวปัจจุบันเป็น Maxxis อ่าลูกค้าจะงงว่าเอ๊ะยางติดรถเหรอ maxxis ใช่พี่ตอนนี้ยาง maxxis นะหนึ่งแปดห้าหกสิบ อาร์ สิบห้านะคะ อ่ะ แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวลูกค้ามาทางนี้เราต้องหลบมาทางนี้ก่อน เดี๋ยวน้องจะอัปเดตเป็นภาพนิ่งให้ชมอีกครั้งนึงดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวให้พี่ๆเขาเลือกของก่อนนะคะเดี๋ยวบางทีไม่สะดวกเราก็จะไปเดินแบบว่าเดินสวนสนามกับลูกค้านะคะ <laughs> ขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะเดี๋ยวน้องจะอัปเดตเป็นภาพนิ่งให้พี่ๆได้รับชมอีกทีนึงนะคะขอบพระคุณค่ะ